ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่เดินมาอยู่ในขณะนี้นะคะ ก็เป็นโรงเรียนวัดหนองกระเบียนค่ะ เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม จำนวนนักกีฬาวันนี้ทั้งหมด 89 คน นำโดยนางสุขใจสังวรรักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ถือป้ายตอนนี้นะคะก็ เป็นตัวแทนของนักเรียน มาในรูปขบวน ที่สวยงามมีธงชาติ ธงไทยยวน ปู นะคะที่แสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมของชาวหนองกระเบียนของเรานะคะ ก็คือไทยยวนนั่นเอง ที่ หนองกระเบียนยังมีพิพิธภัณฑ์ไทยยวนนะคะ ที่อยากจะเชิญทุกท่าน ผ่านสะพานมาแล้วนะคะ มาด้วยชุดไทยยวน
นะครับ โรงเรียนวัดหนองเมืองนะครับ รักเรียนรู้หน้าที่ ทำดีประจำน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง เป็นคำขวัญของโรงเรียนวัดหนองเมืองนะครับ ในครั้งนี้ครับ โรงเรียนวัดหนองเมืองได้นำนักกีฬานะครับ มาร่วมกิจกรรมนะครับ จำนวนถึง 77 คนด้วยกันนะครับ โรงเรียนวัดหนองเมือง นำโดยท่านผู้อำนวยการ สัญญาอินทจรนะครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองเมืองครับ
ของโรงเรียนรู้หน้าที่มีวินัยสามัคคีมีคุณธรรม วันนี้โอ้โห มีการโบกธง นะคะธงนี้เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงสู่ความที่เกิดขึ้นเนาะ ป้ายกา สมรสเท่าเทียมนะคะวันนี้มีนักกีฬามาด้วยกันทั้งหมด 34 คนค่ะ
โรงเรียนลำดับต่อไปนะครับ เป็นโรงเรียนวัดหนองโพนะครับ วัดหนองโพ รู้หน้าที่ประพฤติดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้เชิดชูคุณธรรมนะครับ สำหรับคำขวัญของโรงเรียนวัดหนองโพนะครับ ในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้นะครับ โรงเรียนวัดหนองโพได้นำนักกีฬานะครับ เข้าร่วมจำนวน 38 คนนะครับ นำโดย นางสาวชยานิต นิดดลนะครับ รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ วัดหนองโพนะครับ
ต่อมานะคะเป็นโรงเรียนบ้านดงจางค่ะเรียนดีกีฬาเด่นเคร่งวินัยรับใช้ชุมชนจำนวนนักกีฬาวันนี้นะคะจำนวน 34 คน นำนักกีฬาเข้าแข่งขันโดยนางสาวประภาพรพ่วงทรัพย์รักษาการผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ โอ้โห ขบวนเชียร์ลีดเดอร์ที่แสนน่ารัก ของโรงเรียนดงจางนะคะ ว้าว มีเหมือนขนมต่อไป โรงเรียนบ้านหนองแก โอ้โหคนถือป้ายน่ารักมากเลยค่ะ เล่าเรียนเพียรศึกษามุ่งหาประสบการณ์สืบสานวัฒนธรรมไทยใส่ใจคุณธรรมนี่คือคำขวัญ ของโรงเรียนบ้านหนองแก จำนวนนักกีฬาวันนี้ทั้งหมด 56 คน นะคะขบวนพาเหรดที่เหมือน เศรษฐกิจพอเพียง ว้าวมีการทำท่าทางด้วยค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ขบวนนี้นะคะนำโดยนายประมวลบุญมีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแกค่ะ โอ้
สำหรับโรงเรียนต่อไปนะครับเป็นโรงเรียนวัดโป่งแคนะครับ เรียนดีมีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาสังคม คำขวัญของโรงเรียนวัดโป่งแคนะครับในครั้งนี้โรงเรียนวัดโป่งแคได้นำนักกีฬานะครับมาร่วมจำนวน80 ชีวิตด้วยกันนะครับ นำโดย นายนิติพลชาชาติผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโป่งแคนะครับ ลักษณะของขบวนพาเหรดนะครับของโรงเรียนวัดโป่งแคจะเป็นการต่อต้านยาเสพติดทุกประเภทนะครับ และโรงเรียนซึ่งเป็นเจ้าภาพของเราในครั้งนี้นะครับโรงเรียนบ้านดอนดึงครับ ตอนนี้โรงเรียนบ้านดอนดึงได้เดินผ่านด้านหน้าของประธานที่เรียบร้อยแล้วนะครับขยันศึกษารู้หน้าที่มีวินัยอนามัยสมบูรณ์นะครับคำขวัญของโรงเรียนบ้านดอนดึง จำนวนนักกีฬานะครับที่เข้าร่วมในครั้งนี้คือจำนวน90 คน นายสิริพงษ์ กลั่นไพบูลย์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนดึงนะครับ ไปแล้วนะครับขอให้นักกีฬากลับเข้าสู่เต็นท์ของตัวเองเลยนะครับขอขอบพระ
นะคะเตรียมตัวเพื่อที่จะทำการแข่งขันเปิดสนาม
เยยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์เยยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดาลงมาเชียร์ สู้ซ่าสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาตังกาปาตังกี้สู้สู้ซี่ซี่ปาตังกี้ปาตังกา
ตุ่มใส่ ใส่น้ำให้เต็มตุ่มตุ่มใส่น้ำใส่น้ำให้เต็มตุ่มแล้วเราจะชื่นใจแล้วเราจะชื่นใจ ตุ่ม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  ตุ่มตุ่มตุ่มวีตุ่มไว้ตุ่มวีตุ่มไว้ตุ่มเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้ง ขวาเด้งหน้าเด้งหลัง เด้ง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  เด้ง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 
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่าให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร